เก็บยังประตู ฮะ เก็บกระป๋อง ได้หลายบ่ เพื่อนเจ้าอยู่ไส เพื่อนทุกข์ยากบ่ โอ้กินข้าวกินน้ำแล้ว ฮะ ยังบ่ทันกินเทื่อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงไปเอาบ่กินบ่ขนมเด้ กินอยู่ อ่ะเอาก็ มา มายามาเอากล้องมา ไป พี่น้องเอ้ย เอาขนมในโฟโต้ เพื่อนเจ้าอยู่ไสเพื่อนเจ้าอยู่ไส อ่ะขนมนี่
เด้อขอใจเด้อ
ขอบใจขอบใจที่ย่างไปฮอดไสเดี๋ยวนี้ฮะ
ได้ฮอดคนละ
ฮอดฮอดฮอดนอกพูน
อืมนอกคนละ
เพื่อนเจ้าอยู่ทางใด
เหือบ่มีเหือน่ะ
บ่มีเพื่อน
เออ
เจ้าไปนอนใช่สะ
นอนตูดเงยเลยเว้ย
เออใช้เบิ่งมาเฮาคุยนำจังหน่อยมา
โอ้
ไปแนวใดมาแนวใดเกือบกับบ่ใส่
ตูใส่เต็ม
ฮะ
ตีน
อันนั้นแล้วบ่มีเกือบใส่บ่ซะ
อืม เกือบขาดแล้ว
เกือบขาด
อืม
เอ
คิด นานหุ่นทีละนานทีละ
อย่างไปทางหน้าพู
อืม
โอ้ย
นี่
โดยโดย อ่าตีนจนไข้
ที่ใครอีดี อืม
พี่น้องเอ้ยใช่มามาห่มเลยคุยเนาะเฮาคุยนำอยู่ห่มนี่ก็ได้มามาห่มพี่ พี่น้องเอ้ยเป็นได้ได้ตีนจนมาจนไข้อะนะ ยังบ่ได้กินข้าวบ่มื้อนี้ฮะ
บ่บ่ เขาไว้กิน
เจ้าย่างมาแต่ทางใด มาแต่เหนือพุ่นบ่
เดี๋ยว
อ๋อมานั่งรอก่อนมาเอาบ่ใส่ใส่ได้บ่เกือบเฮานี่
โดนใส่นี่
ลองลองลองใส่เบิ่งดูฮะ <laughs> ใครกูบ่มี
อืม
แม่นบ่
เร็วเร็วเร็ว
เอ
เร็ว
อเอาบ่เอาสิโพสให้เลย
เอา อืม ตอนนี้เกิดอะไรไปล่ะ
<laughs> มีมีเขามีอยู่อีกคู่หนึ่ง
เออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ
เข้าใจเลย
ขอบใจขอบใจเดี๋ยวเขาที่ถามจังหน่อย นั่งลงดู เจ้าจะเวลาจะนอนจะนอนอยู่ไส
นอนตื่นเงยละ
นอนไปตามตูบตามหิมทางฮั่น
อืม
ลูกเมียเจ้าไปใส่
บ่มีบ่าว
บ่เคยมี เป็นชายโสดซะบ่นี่ฮะ
อืม
เออเออเออ อันว่า
อืม
อันบ้านเกิดแท้ๆเจ้าอยู่ไส
มันหอนไป
ฮะ
ไก่
ไกล
อืม
อยู่ไกลทางไหนมันไกล
ไก่แห่
ทางทางเหนือพุ่นบ่
อืม ออกนอกคนละ
ออกไปนอกพุ่น
อืม
ลูกเมียบ่เคยมี
บ่
พ่อแม่เจ้ายังอยู่บ่จ๊ะ
ตายละ
ตายเบิดแล้ว
อืม
เออใช้มาเบิ่งเบิ่งกระป๋องนะขายบ่เฮาสิซื้อนี่
โอ้ย
ฮะ
มา
<laughs> ใช้ฟื้นด้วยฟื้นด้วย <laughs> พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ฟื้นเบิ่งฟื้นเบิ่ง
ซื้อสิบ่
อืม ฮะ ก็สิขายจักพันซะ
เอ คนของ
อืมเก็บแต่จักโมงอันนี้พ่อตุ
ฝ่ายหาสองโมงละ
อันเจ้ายางมาแต่ เลยจากบ่บ้านนาแพกนี่
อืม
เลยมาเลยมาแต่พุ่นอีกบ่
อืม
เออจักปีแล้วเจ้าหั่นน่ะ
สิบห้าปี
ฮะ
สิบห้า
สิบห้าปี
อืม
ว้าวไป
อีเจ้า สิบห้าฮีตัวเดี๋ยวเที่ยวก่อนอ่ะ เที่ยวนี้ตู้ตู้
สิบห้าหรือสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าปี
อืม
เออแม่นบ่สิบห้าปี
แม่งดิ
สิบห้าปี
อืม
เออกินก่อนแก้กินก่อนขนมหั่นพอมีแฮงมีเหือมีแฮงก่อน
อืม
เออเออเออพี่น้องเอ้ย อายุสิบห้าปีว่าซั่นน่ะ ห่าน พูดน้องๆเพิ่น เออ แกกินรสฉีกได้บ่ฉีกได้บ่ โดย ฉีกได้บ่
มือมีอยู่บ่ขาด
<laughs> แกได้บ่
อืม
เออมันต้องหาแนวแทงแบบนั้นหั่น อืม ได้บ่พอเบิ่งให้เบิ่งให้มาหาสิแก้ให้เบิ่งให้เบิ่งให้
โอ้ยบ่ได้หรอก
เบิ่งหาสิสิให้เบิ่งให้ อืมโอ้มันเหนียวแท้บ่ นี่ นี
สุดยอดใน่เราเนาะ
แข็งแรงบ่
อืม
อ่าพุ่นน้องๆเพิ่นเบิ่งแล้วหั่นน่ะ กินบ่หามขนมนี่
จิบ่ แจกให้อยู่ก่อนก่อน
<laughs>
ก็สิบ่ปะ
กินก่อนเจ้าน่ะเจ้าหิวน่ะ อืม เจ้าอายุสิบห้าปีแม่นบ่เจ้า
อืมห้าสิบแล้ว
ห้าสิบ
อืม
อ๋อกินนี่คือว่าสิบสิบห้าปี แซ่บบ่
เอออืม
แซ่บแซ่บแต่เช้ามานี่ยังบ่ได้กินหยังบ่ฮะ ยังบ่ได้กินหยังเลยบ่ได้มีไผเอาให้หยังให้บ่ย่างมาตามทางนี่ บ่มีไผหยังเอาหยังให้เลย เออมีมีอยู่บ่เงินเดี๋ยวนี้
บ่มี
บ่มี
อันนี้จะให้จะบ่
ฮะ
ให้จะบ่
มีหยังก่อ
เจ้าน่ะ หารเจ้านี้ให้จะบ่
มีมีหยังก่อพ่อตุ
มีเงินดอก
เงินบ่
เจ้า
ก็พอมีอยู่เงินก็ได้ อ่ากินกินก่อน ปุ่นไอติมพี่น้องเอ้ยปิ๊ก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 เลย กินกินพอคือสิหิวแฮงอันนี้เบิ่งนี่เนาะ
อยู่แค่
พ่อแม่เจ้าเสียเบิดแล้วบ่อั่นเจ้า บ่พ่อลุงเสียเบิดแล้ว บ้านบ้านเกิดเมืองนอนมัน อยู่บ้านใดแท้อยู่เมืองใดก่ออยู่แขวงใด จื่ออยู่บ่
ซื้อเสานี่ เสา ข่อย
เจ้าชื่อเสา
อืม
อายุห้าสิบปี
อืม
ลูกเมียบ่เคยมีบ่
หึ
อืม เจ้าเก็บแบบนี้เก็บจักปีแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีจักปีหลายปี
สองปีแล้ว
สองปีแล้ว เออเบิ่งเบิ่งอันขออนุญาตเบิ่งตีนเจ้าเบิ่งในลอกบ่เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูฮะเบิ่งยามใหม่ฮะเบิ่งคือ คือเบิ่งดูจังตีนั่งรถนั่งรถพอตู้บ่เป็นนั่งลงรถเออ โอ
ไข่ฟุ้ง
มันไข่
อืม
เป็นเพื่องเลยหั่นน่ะ
อืม
เออๆๆ
นั่งค้างไม่ได้อยู่หั่นนั่งอยู่ที่ไป เจ็บตีน
เจ็บตีน
ฮ้อน
ฮ้อน
อืม
ไข้แล้วบ่มีเกิบใช่บัดนี้
ใครละ
ไข้แล้วบัดนี้
อืม
<laughs>
หมาเห่าเลยล่ามย่ำหมานี่เขาเห็นใส่หมาละ
มากะเฮาอีก
อืม
เมื่อคืนนี่เจ้านอนอยู่ไส
นอนตูดละใช่หนา
นอนตูบอยู่ทางไหนทางพุ่นบ่
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย หิวข้าวตอนนี้หั่น มีน้ำกินอยู่บ่
เอาบ่
เอาบ่น้ำกิน
เอา
เดี๋ยวเด้อสิเอามาให้เด้อ โอ
เพิ่นก็ใส่เด้อ
้ ฮะเกิบเฮานี่บ่ มีเฮามีใส่อยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ยอ่าเราเป็นห่วงว่าเจ้าใส่เกิบนี่เด้อเราอะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเราย่างไปเรื่อยเปื่อยแล้วนี่ประตูนี่พี่น้องเอ้ย ใส่เบิ่งเอาน้ำให้เราก่อน ลงมาแต่ทางใดอันนี้ ขนมให้เด็กน้อยพร้อมฮะ
ผู้สามคนก็
<laughs> ขอบใจ โอเค เอาขนมให้เด็กน้อยพร้อมอ่ะอ่ะกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน แซ่บบ่มีแฮงบ่
มีแฮงอยู่
มีแฮงอยู่ เออ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เจ้านั่นชื่อหยังก่อนเจ้าว่ากินนี่
ซื้อเสา
ชื่อลุงเสา อายุห้าสิบปี
น้องสาวก็มีอยู่
น้องสาวก็มี
หลานแต่มี
หลานก็มี
อืมหลานสองคน น้องชายก็มี
น้องชายก็มี
เขาไม่มีปลาละ
เพิ่นหนีป้าแหละ
ตายคนหนึ่งนั่งหนึ่ง
ตายตายหนึ่งยังหนึ่ง
อืม น้องชายเหรอ
ลูกเมียนี่บ่เคยมีบ่หรือว่าเคยมี
บ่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 ไม่เคยมี
บ่เคยมีเลย
นอนด้านขายที่กล้วย มีเขา
เคยไปฝั่งไทยอยู่บ่
บ่บ่
อยู่แต่ฝั่งลาวเฮานี่เป็นคนแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่บ่เจ้าน่ะ
ไป ใครไปใครใครเนาะ
บ่เคยไปทำงานเมืองไทยบ่
บ่บ่
เออ
มันใครจะมีขัวขาดแต่เราไม่เคยไปเลยบ่
บ่เคยไป
อืมอืมขาด
ขายได้เทื่อจักพันอันนี้พอลุงอันนี้ฮะ
เต้นบ่
นี่ได้เทื่อได้เทื่อจักพันเจ้าขายนะ
บ่เต้นมือนึงล่ะ ถ้าเจ็ดนี่เรื่อยๆเรื่อยๆเวลาอยู่ละ
ได้จักพันแล้วเจ้าไปขายอยู่ไสอันนี้ฮะ
ไอ้เบียด
ขายให้เวียดขายอยู่ไส อยู่ถนนใหญ่พูโลเท่าใด
เขาจะหาแล้ว
โลสิบห้าพัน มื้อหนึ่งจะได้จักโล
เขาซื้อของกินละ กินให้กินเรียนซื้อเสื้อซื้อสุดแด้เออ
ได้จักโลมื้อหนึ่ง
เปล่า
ได้ชาวโล
อืม
ชาวพันนี่แหละชาวโล
เปล่า
ได้เงินชาวพันกีบ
อืม
มื้อหนึ่งหั่นได้ เออ อันนี้เจ้าหากะหากะเก็บมื้อนี้บ่นี่
หลายเบื่อเลย
หลายมื้อเลย
อืมนอน
นอนไปนำ
อืม
บ่ได้กินข้าวจักมื้อแหละ
บ่
จักมื้อแล้วจะบ่ได้กินข้าว
หลายเมื่อแล้ว
หลายมื้อแหละหลายมื้อนี่จักมื้อ
เดือนไปเหอะ กินกินกินหนึ่ง อืม กลาดละ ซื้อเจียว
ซื้อกินเอา
เออ
มีเงินจักพันในตัวเดี๋ยวนี้
ไม่มีไม่มี
บ่มีเลยเท่าขายนี่ได้ผลบ่จังซื้อกินนะ
เออเป็น
เอ
อีหลี
ออีหลี
อืม
เออ เจ้าคือบ่เมื่อบ้านเจ้า
ว่าไง
บ่มีบ้านบ่
อืม
พี่น้องเจ้าบ่ได้ถามตามหาเจ้าบ่ซะพ่อลุง
บ่
จื้ออยู่ว่าบ้านหยังบ้านเกิดเจ้าน่ะ พี่น้องเอ้ย เฮามาแต่เก่าคือบ่เห็นเจ้าเจ้ามื้อวานนี่เจ้าอยู่ไส เจ้าอยู่ทางไหนมื้อวาน
นอกเลย
อยู่อยู่นอกหินถนนใหญ่พุ่น อืม
รถหลายคนเข้ามาเฮีย
บ่ อ่าอ่าอ่า พี่น้องเอ้ยกินบ่ข้าวเฮาจะเอามาให้ข้าวก็มีอยู่
กินดู
กินบ่สิไปแบ่งนำนำเขาเจ้ามาให้ ถ้าแป๊บหนึงเด้อสิไปแบ่งมาให้เด้อ โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ย ขอไปแบ่งข้าวมาให้เรากินกันสักหน่อยกัน โอ้
เป็นยังวะดิ
เอาเกิบให้เราได้
เอาเกือบจะได้สะ
ฮอด เกิบอยู่ในรถพู
เอาเกือบแล้วบ่มีบ่
เราบ่มีเกิบใส่เลย
อ๋อ
ฮอดตีนบ่เนี่ย
ที่เกิดใจแล้วว่า
ฮะ
เกิดขาด
เกือบเกือบขาดเลยบ่ ปิ้งไก่บ่ยาวขอปิ้งหนึ่งเด้อ
โดย
เจ้า
ครับ
เจ้าจะชื่อไปกินแล้ววะ
โดย
เอาพอตุขอบใจขอบใจ เบิกจะเอาข้าวให้พร้อมนี่ ใส่ใส่ก็บ่ยาว
ยังบ่ได้กินข้าวบ่
บ่บ่
แบ่งรถก็ได้บ่ได้เบิดดอกเดียว เพื่อนอยู่ไสน่ะ
อิ่ม เราบ่จื้อเราบ่มีเฮือนเราอะ อิ่มบ่พอยาวเจ้าทำนี่
กินดูละ
อิ่มบ่ พอจบดีเลย
บ่กับดี
พอจบดีอ่ะ
โดย
นี่ขอจะให้เราเด้อ
โดยโดย
ให้เรากินอ่ะกินพอตัว กินเบิ่งดูแซ่บบ่
ตับ
เราแบ่งขนมให้น้องๆบนพร้อมได้กินนี่
โอ้
ค่อยเอาขนมให้เราเราแบ่งให้น้องๆเพิ่นพร้อม
อ๋อ
โดย
โดยแต่ว่าก็จะเที่ยง
อู้ตาย ส่งกระคาดบัดนี้พี่น้องอู้ตาย
<laughs>
อืม
วันนี้
ส่งกระขาดเกิบกับบ่มีบัดนี้
อ้าวเนาะ นักอยู่ได้พี่น้อง
โอ้ พอลุงส่งเฮาก็ขาด เกิบกับบ่มีบัดนี้
บ่มี ว่าที่ไม่โกรธคนเดียวนะ
ฮะ
ใน เกือบ
มีบ่ อ๋อรถเฮามีอยู่ในรถมีอยู่เกือบอันอันนึง
อืม
อืม
คือบ่ใส่น่ะ
เผาก่อนบ่เป็นหยัง
เจ้าใส่
ให้เจ้ากินข้าวก่อนมีแฮงมีเหือมีแฮงก่อน
อืม
แซ่บบ่
ครับ
แต่อินดูแล้วไปยังไง
นอนใช้สัมมาแดงน่ะ
มื้อแลงเจ้าสินอนใส่
ต้นตุ่มละ
นอนตูบตูบได้ว่างก็นอนอยู่หั่น
อืม
ยุงบ่กัดเจ้าบ่ประตู
เออ ใส่ใส่ ใส่
ค่ำใส่นอนหันนะเนาะ
อืมนั่น
อืม
มีเงินจักพันถามอีหลีเดี๋ยวนี้
วีวีวี
บ่มีอีหลี เออ เออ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 
เป็นคนมาแต่ไสนั่นน่ะ
เราบ่จักเราจักบ้านเราอยู่ไส แต่เจ้านี่อยู่แขวงสะหวันนะเขตเฮานี่บ่บ้านเจ้าน่ะ
บัว
อยู่อยู่แขวงใด
เขาคน
ฮะ
เขาขอลง แล้วเขาลง เขาขอ
แล้วว่าหยังก็
บ่เข้าใจ
อืม
ตั้งใจเว้าดู
อยู่จำปาสักบ่ หลวงพระบาง
มันหอดมันน่ะ
บ่ฮอดพุ่น
มันหอด
เมืองพีนเซโปน
หอดมันหอด เห็นมันหอด
พะลานนี่ เราบ่ค่อยเข้าใจบ่ยาว แซ่บบ่แซ่บบ่
จะดู
แซ่บกินให้มีเหือมีแฮงเด้อ กินแซ่บๆเด้อ เออพี่น้องเอ้ย เคยมีไผเอาหยังให้กินสิบ่
บ่บ่
เออ
บ่ย้านเพิ่นมาเบื่อบ่นี่
บ่
เหลือหลายแบบเริ่มเจ้าเรื่อง ไม่ตายหรอก
เพิ่น
บ่ตาย
อืม
เราเว้าหยอก
เป็น
เว้าหยอกซื่อๆเด้อ เฮาบ่เฮ็ดแนวนั้นหรอก เฮาทำบุญสงสารเจ้า
<laughs> ก็หมายแล้วว่ากินไปแล้วว่ากินโลดบ่ย้านนะ
บ่ย้านบ่
บ่ตายดอกแล้ววะ
บ่ตายดอกติ เออมีแต่ว่าเจ้าไปย่างไปตามถนนหนทางก็เบิ่งนี่เด้อ
อืม
พ่อลุงเด้อย่านคนคิดบ่ดีนำซั่นซี่หั้นแหล้ว แต่บ่เป็นหยังดอก แค่นั้นเจ้าอย่าไปลักเล็กขโมยน้อยไผเออบ่มีไผเฮ็ดหยังเจ้าได้หรอก เด้ออยู่ในศีลในธรรมหั่นบ่มีไผ อันตรายหยังดอก มีแต่ยุงนี่แหล้วที่ทำลายเจ้ากลางคืน
แม่นอยู่
แม่นอยู่ <laughs> นี่ว่ายุงบ่กัด <laughs> แซ่บๆเพิ่นว่า
แสบคันจ้องก็มีเอาบ่คันจ้อง คันจ้องเอาบ่ไว้ไว้กันฝน
อืม
เอาบ่
คุณทุกบ่แม่
เดี๋ยวบ่ยาว แป๊บหนึ่งเด้อขออนุญาตปิดกล้องแป๊บหนึ่ง
ไผ
บ่มีบ่ยาวเอาลงแล้ว กี้ข่อยมีคันจ้องอยู่อันหนึ่ง บัดนี้นี่ เอาน้ำเย็นอันนี้บ่ยาวซื้อให้กินนี่เอาให้เจ้าต่อเลย
โอ้
กับปลากระป๋อง บ่เตียงทอง เจ้าติดไว้กระเป๋าเจ้าเด้อ และเวลาเจ้าหิวแล้วก็
กิน
กิน <laughs>
เอาใครกิน
แม่น ไข่กินกับข้าวเหนียวได้เลย
เออ
เด้อนี่กินได้เลยบ่ต้องต้มต้องหุงกินได้เลยบ่ต้องเฮ็ดหยังมันเด้อเปิดกินได้เลยเด้อลุงเด้อ ลุงหยังก็กินนี่นะ
วันเสาร์
ลุงเสา
อืม
อ่าครอบครัวบ่ได้ตามหาเจ้าบ่เพิ่นหา
บ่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 
เจ้าก็เร่ร่อนไปเรื่อยเปื่อยบ่ตามข้างถนนนี่บ่
น้ำมันค้างอะไรล่ะ
เราบ่ค่อยปานใดแต่พอได้อยู่เนาะ
อือฮึ
ไม่รู้
พอแบบว่าบ่มีพิษมีภัยกับไผเราเบิ่ง
นี่ทหารนะ คือเจ้าหานแหละ นี่ตัว
ซื้อเป็นอยู่บ่เงินน่ะ
เห็นด้วย
ใบยังไงนี่
เจ้าคัน
ครับ
ใบเช่า
แล้วสู้ดาบสูบแล้ว
ฮะ
ดาบสูบ
ซื้อยาสูบ
เออ
ไว้ซื้อข้าวกินไปหยังบ่สูบก็ยาไปหยังยาน่ะ
โอ้ สูบมันสูบหน่อย
บ่สูบก็ยา ไว้ซื้อยาไว้ซื้อข้าวพุ่นกินเด้อ ยาบ่สูบมันก็ยาพอตู้เอ้ย จักอยู่ว่าใบหยังอันนี้
สิบ
อ่าใบสิบกับใบเช้า โดย เจ้าเอาไว้ซื้อข้าวเหนียวกินกับอันนี้เด้อเวลาเจ้าหิวซื้อน้ำกินเด้อ โดยแต่เจ้าหิวอีหลีก็เจ้าไปขอน้ำเพิ่น น้ำวัดน้ำว่าน้ำห้าน้ำหยังเพิ่นให้กินอยู่ดอกเพิ่นบ่ให้ดอก เห็นมันอย่าไป ลักเล็กขโมยน้อยเพิ่น เด้อพ่อตู้เด้อ
อืม
เฮาไปป้าเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
เออสวัสดีเด้อ
โชคดี
เออขอบใจเด้อ
โดย
เออ โอ้ยเกิดไกลอยู่เนาะ
<laughs> อันนี้เจ้าจะทิ่มมันเด้อเกิบเฮาให้เจ้านี่เด้อ
อืมกินเนาะ
เออว่าตีนเราเปื่อยเบิดบ่ยาวเราย่างบ่มีเกิบใส่หั้นนะ
อืม
อ่าเอาอีกบ่ขนมมากินนี่พอแล้วบ่
พอละ
พอแล้วเนาะ
เออ
เอออยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อเด้อไป
เออ สวัสดีเด้อ
ไปโชคดีโชคดีไปบ่ยาวบัดนี้โอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าไปบัดนี้บ่ลีขออนุญาตขอตัวเดินทางก่อนอ่ะขับรถบ่ยาวจะขับรถ มาเจอทางพ่อตู้เพิ่นอยู่ริมทางนี่พอดีพี่น้องเอ้ย แล้วเอาข้าวเอาน้ำให้เรากินพอมีเหือมีแฮง อ่าต่อไปนะพี่น้องจักเพิ่นมาทางใดไปทางใดมาทางใดบ่ลีก็บ่จักนำเลยบัดนี้ไปสำหรับคลิปนี้บ่ลีขอตัวเดินทางก่อนฟ้าวไปทางอื่นต่อบ่ลีก็ได้ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนให้เจริญในศีลในธรรมเบิดสุขุทุกคนไปแล้วบ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดย